สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำ Power Switching สอง Channel อีก หนึ่ง ตัวนะครับ เป็นยี่ห้อ MBA นะครับ รุ่น DX-4 นะครับ ตัวนี้สเปคของมันนะครับ มี สอง Channel นะครับ ตก Channel ละ สามร้อยห้าสิบ วัตต์ที่ แปด โอห์มนะครับ เครื่องนี้สามารถรองรับดอกลำโพง สิบห้า นิ้วได้ทั้งหมด สี่ ใบนะครับ ตก Channel ละ สอง ใบนะครับ อยู่ที่ สี่ โอห์มนะครับ จะอยู่ประมาณ ห้าร้อย วัตต์นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองทดสอบเสียงกันให้ฟังกันนะครับ อ่ะเป็นไงกันบ้างครับ ฟังเสียงมาสักครู่นะครับ ลูกค้าท่านใดอยากลองสินค้านะครับ สามารถมาลองที่ร้านได้เลยนะครับ หรือว่าถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็สามารถจะส่งให้ได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งนะครับ ติดตามสินค้าใหม่ๆได้ทุกๆวันนะครับสำหรับคลิปนี้เดี๋ยวผมขอตัวไปก่อน สวัสดีครับ